สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมดดำก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับลูกกลิ้งนะคะสำหรับมือใหม่บางคนนะคะ ก็อาจจะยังสงสัยนะคะว่าลูกกลิ้งแต่ละแบบแต่ละขนาดมีความแตกต่างกันยังไงนะคะ แล้วเราจะเลือกลูกกลิ้งบริหารหน้าท้องแบบไหนกันดีนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันค่ะ แบบแรกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบแกนธรรมดาเป็นพลาสติกธรรมดานะคะ มันก็จะรู้สึกฝืดๆหน่อยนะคะ เวลาเราเล่นก็จะไม่ลื่นเท่าไหร่แต่ว่าราคาก็คือสบายกระเป๋าด้วยนะคะ ทุกคนสำหรับมือใหม่นะคะที่เพิ่งจะเริ่มเล่นนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ก็ด้ามจะห่อหุ้มด้วยฟองน้ำนะคะ ก็จะทำให้นุ่มมือไม่เจ็บมือนะคะ จะรับน้ำหนักได้ไม่มากนะคะ ทุกคนก็เหมาะสำหรับมือใหม่นะคะ ฝึกเล่นนะคะ ที่ยังไม่อยากจะซื้อแบบแพงๆนะคะ ก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะ ส่วนแบบที่สองนะคะก็จะเป็นแบบมีสปริงนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แต่ว่า มดดำไม่มีของมาโชว์ให้ดูนะคะ เพราะว่าตัวเองโดยส่วนตัวแล้วไม่ได้เล่นแบบสปริงนะคะ แต่ว่าข้อดีของแบบสปริงนะคะ ก็คือจะมีเกลียวสปริงเพื่อช่วยพยุงน้ำหนักเรานะคะ แล้วก็เวลาที่เราเล่นนะคะเขาจะ safety เราไม่ให้เราหัวทิ่มหน้าทิ่มนะคะ แล้วก็จะมีเกลียวสปริงแบบเด้งกลับอย่างนี้นะคะ ก็ทำให้ เรา มีความรู้สึกว่าปลอดภัยในการเล่นนะคะ ราคาก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาท อันนี้ไม่แน่ใจนะคะทุกคน ถ้าใครสนใจก็ลองไป search หาราคาดูได้นะคะ ส่วนแบบที่สามนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบระบบลูกปืนนะคะ ก็จะมีความลื่นมากกว่ากันนะคะ มากกว่าสองแบบนั้นนะคะ อันนี้สำหรับตัวนี้จะเป็นแปดนิ้วคู่นะคะ แกนจะเป็น เป็นเหล็กนะคะ ทำจากเหล็กแล้วก็หุ้มด้วย ด้ามซิลิโคนตัวแบบนี้อีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บนะคะ หรือว่าให้มันนุ่มมือมากขึ้นนะคะทุกคน แล้วก็สำหรับตัวนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นระบบลูกปืนเหมือนกันนะคะ ลื่นนะคะ เวลาเราเล่นก็จะประหยัดแรงเราด้วยนะคะ แต่ว่าตัวนี้ด้ามจะเป็นด้ามสแตนเลสนะคะ เป็นด้ามสแตนเลส มีความ คงทนนะคะ แข็งแรงแล้วก็สามารถรับน้ำหนักได้ดีนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ ก็จะ แนะนำให้เล่นเป็นล้อคู่นะคะ แต่ถ้าใครที่แข็งแรงแล้วนะคะ อยากจะเพิ่มความท้าทายนะคะ ก็แนะนำให้เล่นเป็นล้อเดี่ยวนะคะ ทรงตัวได้ดี สำหรับมือใหม่ก็คือไม่ต้องกลัวว่า จะโยกเยกจะคลอนแคลนหรือจะทำให้เราหัวทิ่มหน้าทิ่มนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะที่เป็นด้ามสแตนเลสตัวนี้นะคะ จะสามารถถอดประกอบได้นะคะ เล่นเป็นล้อคู่ได้ เล่นเป็นล้อเดี่ยวได้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะก็จะ สามารถถอดได้นะคะ คือเรียกได้ว่าซื้อทีเดียวจบเลยนะคะ ทุกคนไม่ต้องไปซื้อหลายรอบนะคะ ว้าว แน่นมาก อ่ะแบบนี้นะคะ ถ้าเราอยากจะเล่นเป็นล้อเดี่ยวนะคะ นี่เลย ปึ๊บก็ตัวนี้เลยนะคะ หมุนให้แน่นนะคะ ถ้าเราหมุนไม่แน่นเวลาเราเล่นไปมันก็จะขาด เอ้ย แจ๋ว เราจะมาลองเล่นให้ดูนะคะว่าแต่ละลูกนะคะในสามลูกนี้ ความรู้สึกมันจะเป็นยังไงปะ เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยนะคะ มาลองดู จะรู้สึกว่ามันฝืดๆนะคะทุกคน จะฝืดมาก แต่ถามว่าได้กล้ามท้องเหมือนกันไหม ได้เหมือนกันนะคะทุกคน เพียงแต่จะจะเล่นยากนิดนึงนะคะ สำหรับมือใหม่ก็จะรู้สึกว่าโอ้โหมันฝืดแล้วมันจะปวดแขนมาก นี่จะเป็นล้อคู่ เป็นยางตันนะคะ ตัวนี้จะเป็นยางตัน ความรู้สึกก็คือตัวนี้จะลื่นนะคะ เวลาเรากลิ้งอย่างนี้นะคะ มันจะทำให้เราแบบรู้สึกว่ามันเล่นง่ายขึ้นนะคะ ลื่นปื๊ด ลื่นปื๊ด <laughs> อ่ะ ตัวนี้จะเป็น เป็น ลูกปืนเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าล้อจะเป็นยูริเทนนะคะ จะมีความ แข็งแรงแล้วก็หนักแน่นกว่าแบบล้อยางนะคะ อันนี้คือบอก จากความรู้สึกของตัวเองนะคะ ก็คือจะจะชอบแบบนี้มากเพราะว่า น้ำหนักดีนะคะ แล้วก็ด้าม ใหญ่กำถนัดมือนะคะ สำหรับผู้ที่สนใจการเล่นลูกกลิ้งบริหารหน้าท้องนะคะ ก็ ไปศึกษาข้อมูลแล้วก็ไปเลือกซื้อกันได้ตามกำลังทรัพย์หรือว่าตามความถนัดความชอบของเราเลยนะคะ บ๊ายบายจ้า